สวัสดีพี่ๆทุกท่าน เจอกันอีกแล้วสำหรับเช้านี้ นี่ วันนี้พี่เพชรก็ มาเดินออกกำลังกายเด้อสำรวจดูข้างบ้านเราก่อน ว่า มีอีหยังเนี่ย ไปไปเดี๋ยวเราไปตรงสระน้ำเรา สระน้ำหน้าบ้านเรานั่นเองเห็นไหม มีอะไรโอ้ มีนางไม้ วะนะ นางกำลังจะไปให้ ข้าว ห่านของนางนั่นเอง ฮัลโหล เออย่างดีๆ นั่นโอเค ห่านของเราก็นู่นนะ <coughs> มีทั้งเป็ดทั้งห่านตอนนี้นางก็ อืม เออ หมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วย หมุนตัวแบบนางแบบอะ ป๊าบนี่ นางก็มาให้ข้าว เป็ดของนาง กับห่านของนาง นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆพี่ นี่ วันที่ฝนตก ดิน มันขึ้นกับตกมาขึ้นนะ ตอนนี้ก็เช้าๆมืดอืม ไปดู โอ้ขาตะไคร้ใบมะกรูดของเรา ขึ้นเต็มเลย นี่ ตรงนี้ที่บอกว่ามีสัตว์มีพิษอยู่พ่อชูเพื่อนก็มาจัดการ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้มันเกลี้ยงมันเกาได้นี่ จะได้ไม่อันตรายต่อ เด็กๆของเรา อืมมันก็ธรรมชาติปล่อยเขาเลย นี่ ขาตะไคร้ ใบมะกรูดเราก็โอ้ขาค่อยเริ่มออกดอกแล้วพุ่นนะเห็นไหม นี่ส่วนด้านนี้ก็ ต้นตะลิงปิง ก็ โตแล้วมะยมสองต้นโอ้ยมะละกอสุกต้นนะ เอาไว้ให้กระรอกกิน มันเจาะแล้วกระรอกเจาะไปแล้วนุ่นมะละกอสุก มะม่วงค่อยก็ต้นเบ้อเร่อเลย ดอกแค โอ้ยบ่อึดตาพักที่กินบานเนี่ย เดี๋ยวโอกาสดีๆเดี๋ยวพี่เพชรจะมาทำความสะอาดแถวนี้ก่อน
ตัดหญ้าโยนมาให้
นี่เห็นไหม ด้านในก็เป็ดกับห่านของเรา ตัวไวจริงๆนี่ เป็ดสามตัว นี่
ทำไมเราจะกินก็กินไป
โอเคพริกกะเพราอยู่ในนั้นยังอยู่กะเพรายังอยู่ นี่ตรงนี้ก็ กวนนะบุ้ยต้นถั่วพูค่อยก็โทรมละทรุดโทรมไปตามเวลา นี่อันนี้คือบรรยากาศ เขาเขียวบ้านเฮาได้นี่เห็นบ้างปุ่นนะ บุ้ย ก็บอกว่าฟินหลายอีหลี ปุ่นนะไปเดี๋ยวเราไป จัดการกับ หมัก <coughs> นี่กัน โอเค โอ้ โอ้ยบรรยากาศ ฝน ตกลิ้น ฟินอีหลี อืม โอ้สวัสดีเครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านบ้านเราด้วย ไปเดี๋ยวเราไปจัดการกับ หมักสีดาเรา ต้องตัดก่อนเดี๋ยวนางจะ นี่ทางลงก็โอเคไม่ต้องกลัวปลอดภัย นี่วางอันนี้ไว้ก่อน วางกับตาไว้ก่อน นี่ อันนี้ คือหมากสีดาแล้วลูกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวมันจะเน่าซะก่อน เดี๋ยวจะไปให้ เป็ดตัดสักลูกนึงนี่เนี่ยมันหนอนมันกินแล้วเนี่ย เออตัดลูกเดียวคอยว่าที่ตัดเบิดบ่อยคอยตัดซ้ำนี่ นี่ได้ลูกนึงเอาไปให้เป็ดเอ้ยเอาไปให้นกไม่เป็ดพะนะวะ ได้แล้วลูก นางเสียดาย นี่โอเคก็เดี๋ยวให้นางมาตัด ของนางเองแล้วกัน มีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าต้นนี้มีห้าลูก
เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาห่อมันต้นใหม่อ่ะ
อันนี้ห่อไม่ทันแล้ว ก็มีต้นใหม่อีกนี่ ฝรั่งต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีหมากแล้วโอ้ยหมากเป็นสิบสิบหน่วยด้วยนี่ แต่ก็ยังดีนะ <coughs> เพราะว่า บ้านเราปลูกฝรั่งได้กินแล้ว ได้กินละหมักซีดา ได้กินหลายหน่วยแล้ว อืมโอเค
มีทองด้วย
อ่ะ มีบักอือความบักอือก็เป็นหมากแล้ว อ่ะปิดคลิปหน่อยแล้ว โบกมือบ๊ายบาย โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนพนมาไปแล้ว
หนูน่ะวินเทจมากเลยเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย